สวัสดีครับ กลับมาพบกับ JP Technology and Communication นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาดูวิธีการสร้าง QR code นะครับ เพื่อให้ผู้ติดตามเนี่ยสามารถที่จะสแกนนะครับ แล้วก็มา follow ได้นะครับในตัว Instagram นะครับ วิธีการนะครับง่ายๆเลยไปอัปเดตตัว Instagram มาก่อนนะครับ ให้เป็นตัวเวอร์ชันล่าสุด จากนั้นนะครับมาที่หน้าโปรไฟล์ มาที่ Hamburger Menu นะครับ หรือขีดสามขีดด้านบน จากนั้นจะมีคำว่า QR code นะฮะ กดเข้าไป นี่ครับ เราก็จะได้มานะครับ ซึ่งตัวนี้เราสามารถที่จะตกแต่งตามต้องการได้นะครับ อันนี้เป็นอีโมจิใช่ไหมครับ สามารถเปลี่ยนอีโมจิได้นะครับ หรือไม่เอานะครับ เปลี่ยนเป็นรูปเซลฟี่ของเราได้ ถ่ายได้นะครับ 3 คือเป็นสีนะครับ ถ้ากดข้างบนเนี่ยคือการเปลี่ยนรูปแบบของ background นะครับ แต่หากอยากจะเปลี่ยนรายละเอียดของ background เนี่ยเป็นสีอย่างเงี้ย เราเอารูปแบบสีนี่แหละ แต่อยากจะเปลี่ยนสีก็แค่คลิกพื้นที่ว่างนะครับ เลือกสีที่ต้องการนะครับ และที่สำคัญเราสามารถที่จะเลือกรูปกล้องด้านล่าง เพื่อสแกน QR code ที่ได้เซฟมาหรือว่าต้องการที่จะสแกนนะครับผมจะเลือกเป็นอีโมจิละกัน แล้วก็เปลี่ยนอีโมจิเป็นอันนี้นะครับ สมมติว่าเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะกดแชร์นะครับ แชร์ไปที่ไหนก็ได้นะครับ หรือจะแคปหน้าจอเซฟไว้แล้วก็ไปลงสตอรี่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่นี่คือการสร้าง QR code Instagram นะครับสำหรับสแกนแล้วก็ follow ได้เลยนะครับ ไม่ต้องมานั่งบอกทีละตัว @1234 @ อะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้ก็จะสะดวกและง่ายยิ่งขึ้น เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่กับ JP Technology and Communication สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ